สวัสดีค่ะ วันนี้นัทจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวตลาด christmas ที่ cologne ค่ะ ซึ่งในปีนี้ cologne ก็คว้า Best Christmas ไปครองด้วยล่ะค่ะ เราไปชมกันดีกว่า Best Christmas นั้น จะน่ารักหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงจ้า อ่ะไหนๆมาถึงแล้วก่อนเข้าไปที่ตลาด christmas เราแวะมาถ่ายรูปเล่นๆกับสะพานโฮเฮนโซเลนสัญลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ cologne กันก่อนค่ะ ที่โฮเฮนโซเลนมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Love Lock Bridge ค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะเดินไปตรงจุดไหนของสะพานเราก็มักจะเจอกับกุญแจหลากสีที่ล็อกตรงแผงกั้นแน่นขนาดยาวกว่า 400 เมตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ cologne นะคะ แล้วก็ที่นี่คือตลาด christmas ที่ cologne ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวนัทจะพาเดินชมตลาด christmas นะคะ ทำไมตากล้องมือสั่น <laughs> ก็เดี๋ยวจะพาเดินนะคะ ชมนะดูบรรยากาศของตลาด christmas ที่ cologne กันค่ะ สบายๆแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ
ถ้าพูดถึง Best Christmas ในแต่ละปีที่เยอรมัน cologne จะต้องติด1ใน10อย่างแน่นอนค่ะ เอ๊ะแต่จะเรียกว่า1ใน10ก็ไม่ถูกนัดว่านะคะ ต้องให้อยู่ระดับต้นๆเลยแหละ เพราะตลาด christmas ที่เนี่ยเขาโดดเด่นมากๆ แต่ก่อนอื่นนัดว่าเรามาทำความรู้จักกับประวัติของตลาด christmas ที่เยอรมันกันก่อนดีกว่าค่ะ ตลาด christmas ที่เยอรมันเริ่มต้นตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ 16 โดยชาวไร่ ชาวสวน และก็ช่างฝีมือ ได้นำผลิตผลของตนเองมาขายในช่วงเวลานี้ สืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ ตลาด christmas จึงเป็นตลาดกลางแจ้งที่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมายเลยล่ะค่ะ โดยของที่ขายนะคะจะเป็นของที่เน้นของที่มีรูปแบบดั้งเดิม เป็นงานฝีมือ งานเอกลักษณ์ของคนท้องถิ่นนั้นๆ รวมไปถึงขนมพื้นเมืองและของกินประจำเทศกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ แม่เดินมามีภาษาไทยด้วยค่ะ ร้านนี้เขาขายหมูไก่งวง เนื้อวัวเสียบไม้ปิ้งค่ะ ซึ่งที่เยอรมันเองนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตลาด christmas แต่ต่อมาค่ะประเทศใกล้เคียงในยุโรปเนี่ยก็ได้มีการจัดเทศกาล christmas ตามมาด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแพร่หลายไปยังฝรั่งเศส อิตาลี ออสเตรีย รวมถึงประเทศอื่นๆด้วยค่ะ พูดถึงชื่อของตลาด christmas บางคนอยากมาเที่ยวฉันจะมาวันที่ 25 ธันวาคม อันนี้ผิดนะคะ ตลาด christmas ไม่ได้จัดไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม หรือว่าคล่อมไปนะคะ ตลาด christmas ที่ยุโรปนั้นเราจะเริ่มจัดกันที่วีคที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ลากยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคม และจะสิ้นสุดก่อนวัน christmas หรือก่อนวันที่ 25 ธันวาคมค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครไปช่วงนั้นนี้ทุกอย่างเงียบกริบแล้วนะคะ อย่าไปผิดค่ะ ตลาด christmas ที่ cologne ปีนี้จากการเดินสำรวจของนัดเองพบอยู่ 3 ตลาดด้วยกันค่ะ พิกัดอยู่แถวๆโอทาวลากยาวไปบริเวณนั้น 2 ตลาด และพิกัดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือบริเวณวิหาร cologne นั่นเองค่ะ ตลาด christmas ในทุกเมืองเขาจะมีธีมของเขานะคะ แต่ที่ cologne เนี่ยธีมของเขาชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นธีมของโนมค่ะ เห็นโนมไหมคะ โนมก็คือคนแคระนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเข้ามาเที่ยวที่ตลาด christmas ที่ cologne เราจะเห็นสัญลักษณ์ของโนมเต็มไปหมดเลยค่ะ ของที่ขายก็เป็นโนมเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น รูปปั้นที่เราเห็นไปแล้ว แก้วน้ำที่ใส่กรูไวน์ ป้ายต่างๆในงานก็เป็นรูปของโนมอีกเช่นเดียวกันค่ะ และตลาด christmas ที่นี่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเดินดุ่มๆเข้ามาในงานได้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ที่เยอรมันเนี่ยเขาใช้มาตรการที่เรียกว่า 2G ค่ะ ไม่ใช่สัญญาณโทรศัพท์นะคะ 2G เนี่ยหมายถึงว่า คนคนนั้นต้องได้รับวัคซีนโควิดครบ 2 เข็มเป็นเวลา 14 วันแล้ว หรือเป็นโควิดหายแล้วมีใบรับรองนะคะ ซึ่งจะเป็นแอปพลิเคชันในมือถือของแต่ละคนเนาะ และสุดท้ายค่ะ การ attend งานต้องใส่แมสตลอดงานเลยล่ะค่ะ ยกเว้นตอนรับประทานอาหารเขาจะมีจุดให้ทานอาหาร ซึ่งก็สามารถที่จะถอดแมสได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่กลับเข้าไปจ้า
น่ากินไหมเอ่ย <laughs> อันนี้เป็นบาร์บีคิวซอสนะคะ แล้วก็เห็นหลังมือไหมเอ่ย การที่จะเข้ามาได้นะคะ จะต้องมีสแตมป์เนาะ ซึ่งเป็นสแตมป์ 2G ค่ะ ก็คือต้องเป็นมาตรการในการยกระดับนะคะ ในการป้องกันเนาะเขาเรียกว่าอะไรวะ ยกระดับนะคะ ในการเช็คของคนที่ไม่ได้รับวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โควิดนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็รับวัคซีนเรียบร้อยเนาะ ก็ต้องสแตมป์ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เที่ยวงานนี้ได้เลยค่ะ
ไปค่ะเดินเข้าตลาด christmas ตลาดที่2ของ cologne กัน ตลาดนี้น่ารักสุดๆเลยค่ะ เดินเข้าไปเหมือนหลงอยู่ในเมืองเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะจ้ะ
Wo geht's denn da runter?
จากการไปเดินทัวร์ตลาด christmas ของนัดหลายๆที่ในปีนี้ที่จัดได้ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วของขายก็หน้าตาคล้ายๆกัน ของกินก็คล้ายๆกัน แต่ที่ไม่คล้ายเนี่ยก็คือธีมงานแล้วก็ความมีเสน่ห์ของแต่ละงานเนี่ยแหละค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้คล้ายนะคะ ตลาด christmas บางที่เที่ยวแล้วงานใหญ่ก็จริงแต่นัดมีความรู้สึกว่านัดเฉยๆ แต่บางตลาด christmas อาจไม่ได้ใหญ่เท่า แต่บรรยากาศมันละมุนไปหมดเลยรวมถึง activity ที่เขาจัดในงานด้วย บอกเลยว่าไม่แปลกใจว่าทำไมปีนี้ที่ cologne เองนั้นได้ติด Best Christmas เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเดินกันจนเพลินเลยค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะแอบปรอยๆลงมา แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรในการเที่ยวตลาด christmas ของเราเลยค่ะ อันนี้คือโรงเบียร์ค่ะ และนอกจากนั้นเรายังสามารถพบร้านขายคราฟต์เบียร์จำนวนมากเลยนะคะ ที่ตลาด christmas ด้วยเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนชอบเบียร์เลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือลานสเก็ตกลางแจ้งในตลาด christmas ที่ cologne ค่ะ ดูแล้วอยากพุ่งเข้าไปเล่นเนาะแต่สารภาพว่าเล่นไม่เป็นค่ะ นี่ก็เป็นการละเล่นอีกอย่างหนึ่งในหน้าหนาวของชาวเยอรมันเนาะ เอาจริงๆอะนะไม่ทราบชื่อนะคะ ใครที่รู้จักช่วยพิมพ์บอกกันหน่อยละกันค่ะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ
ปลาเลยอ่ะ
มาเดินตลาด christmas ทั้งทีนัทยังไม่ได้เล่าเรื่องของเครื่องดื่มประจำเทศกาล christmas ที่เรียกว่ากลูไวน์เลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาฟังเรื่องของกลูไวน์กันดีกว่าค่ะ ถ้าใครไปตลาด christmas ตามที่ต่างๆ จะเห็นได้เลยว่าคนมักจะมุงค่ะ แล้วก็ถือแก้ว แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มบางอย่าง อันนั้นแหละค่ะที่เขาเรียกว่ากลูไวน์ค่ะ กลูไวน์เป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเทศกาล christmas ค่ะ กลูไวน์เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมสูงสุดมาตั้งแต่สมัยโรมันเลยละค่ะ เครื่องดื่มนี้ในอดีตจะนิยมในพวกของขุนนางเป็นอย่างมากค่ะ โดยจะทำการหมักกลูไวน์ในลังไม้ที่เคลือบด้วยทองคำ ใส่เครื่องผสมต่างๆลงไปเช่นส้ม น้ำตาล อบเชย กานพลู วานิลา หรือแม้แต่กัญชา เพื่อทำให้เกิดความหอมและก็รสชาติที่ไม่เหมือนใคร ด้วยความหอมและรสชาติที่อร่อย จึงทำให้ชาวบ้านในสมัยนั้นอยากทำกินเองบ้างค่ะ เขาก็เลยนำไวน์ที่เหลือจากการขายหรือว่าเสื่อมคุณภาพ ลองมาผสมกับเครื่องเทศ ซึ่งวิธีการนี้ทำให้ไวน์ที่เสื่อมคุณภาพกลับมาดื่มอีกครั้งได้นั่นเอง ทำให้เครื่องดื่มนี้แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในทวีปยุโรปอย่างเช่นอิตาลี ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ และก็โรมาเนียค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะลองทานกลูไวน์ต้องมาในช่วงของเทศกาล christmas เท่านั้นนะคะ ลองคิดถึงบรรยากาศหิมะตกอากาศหนาวๆ การได้จิบไวน์ร้อนๆท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้คือสวรรค์อย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะ พาเดินเข้าสู่ตลาด christmas ส่วนที่ 3 กันตรงมหาวิหาร cologne ค่ะ ตรงนี้แต่งสวยมากๆเลยค่ะ ตลาด christmas ตรงพื้นที่นี้มีความอลังการดาวล้านดวงมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยทั้ง 3 ตลาดที่นัดพาเดินผ่านมาเมื่อกี้ แต่ละที่มีจุดเด่นของตัวเองและพลาดไม่ได้สักตลาดเดียวค่ะ ของที่ขายในตลาด christmas เป็นของที่มีจุดเด่น แล้วก็ดูประณีตมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาแล้วก็สมเหตุสมผลอยู่นะคะ บางคนอาจจะมาตลาด christmas มาหาของกิน มาชมบรรยากาศ มาเดินเล่นเฉยๆ มาซื้อของใช้ บอกเลยว่าไม่ว่าจะมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร ตลาด christmas ก็เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้จริงๆ จะต้องมาเยือนค่ะ ร้านขายกุญแจนี้สวยมากเลยค่ะ ตอนแรกอยากจะซื้อแล้วก็เอาไปคล้องที่โฮเฮนโซเลนมากเลย แต่คิดแล้วเสียดายค่ะ ซื้อกลับบ้านน่าจะดีกว่า หมดเวลาสำหรับการพาชมตลาด christmas ที่ cologne เท่านี้ค่ะ นัดต้องกลับไปที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปชมตลาด christmas ที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ